จับมือเล่น EP 8 เล่นสายฟรีวันที่ 8 ในเซิร์ฟเวอร์ 700 ต้องเล่นอะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Man Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องเต๋าเชนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 8 ครับผมนะกับซีรีส์จับมือเล่น EP 8 ทุกคนซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึง 8 วันแล้วครับผมนะในเซิร์ฟเวอร์ 700 ในการเล่นสายฟรีนะครับผมนะซึ่งวันนี้ทุกคนผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าวันที่ 8 เนี่ยเราจบเวลเท่าไหร่บ้างซื้อพลังงานเท่าไหร่บ้างและวงล้อโฆษณาเราเอาอะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างทุกคนแต่ก่อนทุกคนจะชมคลิปต่อทุกคนตอนนี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยทุกคนเพราะช่องผมเนี่ยมันโดนปิดการแจ้งเตือนเป็นอย่างหนักทุกคนและต้องขออภัยทุกคนที่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะเพราะว่าแม่งติดธุระอย่างหนักมากทุกคนและใครสนใจดีเฟียวดีเทพสามารถไปจัดได้ที่เว็บเต่าเชช็อปเลยนะครับผมนะมี ID โซนิกเฟียวเทพทุกคนและนี่มีกิจกรรมร้านทำเค้กเปิดขึ้นมาทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เราวันนี้นะครับผมนะซึ่งเงื่อนไขการทำกิจกรรมก็ค่อนข้างง่ายทุกคนเป็นการเคลียร์ quest ปกติส่วนเวลาของกิจกรรมเนี่ยทุกคนจะเหลือเวลาแค่4วันคือแบบว่ามันอาจจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ช้าหน่อยทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเข้าไปแล้วเปิดไปเลยทุกคนโอ้โหแล้วมีการได้เพชรด้วยนะ อย่าลืมมาเล่นกันทุกคนตรงนี้นะก็เป็นการเหมือนเปิดบิงโกทุกคนก็คือถ้าเราบิงโกในแต่ละแถวอะของรางวัลในช่วงฝั่งขวาเราจะได้ตามไปที่เรากำหนดนะครับผมตรงนี้และวันนี้ที่สำคัญเรามีวงล้อจักรพรรดิเด็ก UR เข้ามาทุกคนซึ่งผมทำการซื้อตั๋ววงล้อหมดแล้วทุกคนมันจะอยู่ที่ราคา260เพชรทุกคนผมก็ทำการจัดไปเลย12ใบทุกคนก็สูงสุดเลยผมซื้อไปเลยทุกคน12ใบนะก็สามารถมาซื้อตามได้ทุกคนนะแล้วก็ตั๋วดำเลยทุกคนจัดสรรก็ยังดีๆวันนี้ผมก็ซื้อไปอีก10ใบค่อยๆซื้อทุกคนเพราะว่าตั๋วดำช่วงกลางเดือนเนี่ย มันจะมาไวไปไวมากๆครับผมนะก็ จัดสรรทรัพยากรการซื้อกันแบบดีๆเลยนะครับผมนะตรงนี้และก็โอ้โหกิจกรรมเข้ามาเยอะว่ะมีกิจกรรมแจกเป็นกาโร่ SSR บวกมาด้วยทุกคนซึ่งไอ้กิจเนี้ยเดี๋ยวผมพาทุกคนมาแนะนำกันว่าเราควรเลือกตัวไหนดีในช่วงแรกเราควรปั้นตัวไหนดีนะนะตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทุกคนก็วันนี้ก็อัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะเคลียร์ quest กันไปและใครสนใจกิจกรรมเชิญเพื่อนนะผมนะก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้เลย1คนเท่ากับ25 บาทนะครับผมตรงนี้โอเคและไซตามะตอนนี้ผมทำอยู่ที่รูปไซตามะต่อยรถนะครับผมนะส่วนวันนี้นะจบที่เวล49ทุกคนก็ประมาณ49ครึ่งหลอดทุกคนเกือบ50นะครับผมนะและเหมือนเดิมทุกคนดูโอ้โหวันนี้คนในกิวผมมันสุดยอด คนในกิวผมมันสุดยอดช่วยกันกดไอ้ภารกิจกิวเนี่ยทุกคนทำไม่ได้ประมาณ800กว่าเพชรนะต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผมตรงนี้ถือว่าสุดยอดทุกคนแล้วตอนนี้กิวเราก็อยู่อันดับที่18ของเซิร์ฟเวอร์ก็ถือว่า เน้นเล่นขยันทุกคนเน้นเล่นขยันเลยหลักๆคิวเราคือเน้นเล่นขยันทุกคนนะไม่เน้นพลังใครอยากเข้า clan ผมก็ทักมานะผมนะพี่ขอเข้ากิวหน่อยทักมาเลยทุกคนสมัครมาเลยถ้ากิวไม่เต็มผมรับแน่นอนอ่ะสำรวจถ้ำกันไปวันนี้กดไปอย่าลืมมาเล่นทุกคนสำรวจถ้ำเนี่ยดีมาก ผมพาไปดูใน house หน่อยทุกคนวันนี้ใน house อัปเดตเข้ามาก็ปลดเป็น figure กลุ่มที่4นะครับผมนะส่วนกลุ่มที่5ก็ต้องรออัพเวล50ทุกคนตรงนี้น่าจะเวล50ประมาณพรุ่งนี้แน่นอนนะครับผมนะพลังน่าจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง รับกันไปโอเคแล้วมาพาดูตรงนี้ครับผมนะ ตรงฝึกฝน ขอรับ quest จีนอสก่อน โอเคเรา quest จีนอสไปถ้าพามาดูคนฝึกฝนครับผมนะฝึกฝนตรงนี้ทุกคนผมเน้นให้ทุกคนกด tier 1ครั้งนะผมนะเพราะว่าการกด tier 1ครั้งเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่เยอะที่สุดทุกคนคือเยอะที่สุดแล้วผมทำการคำนวณมาทุกคนนะมันเยอะมากกว่ากด10ครั้งแน่นอนและเน้นให้ทุกคนทำตามเป้าหมายของมันเห็นไหมมันจะมีเป้าหมายของมันอยู่ก็คือการทำทุกลองฝึกเนี่ยทุกคนไปถึงเลเวล60หรือการที่อัพไป60ครั้งเนี่ยทุกคนมันก็จะเขาเรียกว่าสำเร็จโครงสำเร็จ quest เล็กน้อยนะผมนะผมก็อัพไปเลยทุกคนตรงนี้ อัพไปอัพไปใครขี้เกียจก็สามารถกดโหมดรวดเร็วได้ทุกคนตรงขวาล่างเห็นไหมมันจะมีโหมดรวดเร็วให้กดนะผมนะก็สามารถกดได้แต่คือผมว่ากดมือไวกว่าตรงนี้ผมว่ากดมือไปเลยทุกคนไวกว่านะหรือใครขี้เกียจกดจริงๆแบบว่ามีสมุดเยอะๆจริงๆทุกคนทางเต๋าเชช็อปเนี่ยก็มีบริการรับกดนะผมนะสนใจก็สามารถทักมาที่ Facebook ได้เหมือนกันทุกคนมีบริการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรับเล่นรับกดหรือเป็น ID ฟรีๆ ID เทพทุกคนมีอยู่แล้ว ID การันตีแบบ UR ก็มีในเว็บเต่าเชช็อปทุกคนนะแบบราคาสบายกระเป๋าแบบหาราคาเท่านี้ไม่ได้แล้วในตลาดผมบอกเลยจริงๆโอเคจัดกันไปจัดกันไปฟลิปฟลิปไปเพิ่มทีละ20เพิ่มทีละ20 40โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยตรงนี้ เพิ่มน้อยจัดเพิ่มน้อยจัดโอเคเทคนิคลุยไป ไปอีกหนึ่งทีครบ60ครับผมนะและลุยต่อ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 โอเค โหเพิ่มทีละ2เพิ่มทีละ14ไปเพิ่มน้อยจังวะน้องชายเฮ้ย เองก็เพิ่มน้อยเกินตรงนี้ <laughs> ลุยต่อครับผมนะซึ่งคลิปเนี่ยทุกคนน่าจะลงประมาณวันที่8กับวันที่9เลย2คลิปอะทุกคนลงในวันเดียวกันเลยก็ฝากทุกคนดูกันด้วยนะเพราะว่าจริงๆทุกคนผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆเมื่อวานอะไม่ได้ลงคลิปจริงๆเพราะว่าแม่งติดธุระมากๆทุกคนต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมนะคือผมอยากจะลงคลิปให้ทุกคนดูทุกวันแหละแต่คือถ้าบางวันอ่ะมันลงดึกได้ผมอาจจะลงดึกนะแต่คือบางวันถ้าแม่งลงไม่ทันจริงๆอ่ะก็คือไม่ได้ลงจริงๆทุกคนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะโอเคเรียบร้อยเปิดใช้ไปเลยเป้าหมายโอ้โหเพิ่ม 1,400 เอ้ยหัวจะปวดและมีลงยิมขั้นกลางเปิดขึ้นมาแล้วผมนะก็อย่าลืมมาฟาร์มมันทุกคนเหมือนเดิม กดได้ครบที่ละ50ครั้งไปเลยตรงนี้ อ่ะ ลุยกันต่อลุยกันต่ออัปเดตพลังที่1ก็เป็นคุณอาวิกเหมือนเดิมทุกคนตึงๆเลยคุณบิ๊กเทพเจ้าเรา คือเขาตึงอยู่แล้วทุกคนสำหรับคุณบิ๊กนะขอส่องหน่อยดิโอ้โหจากพระเด็ก UR เล่นชิวๆคุณบิ๊กบอกเล่นชิวๆจากพระเด็ก UR คุณลินโดก็จากพระเด็ก UR อีกแล้วโอ้โห แล้วก็มียุง UR แต่ละคนตรึงตรึงทั้งนั้นโอ้โหตึงกับต่อเต่ารอเรือสระอึงองูทุกคน <laughs> ตรึงตรึงเลยอ่ะตึงแบบรอเรือกระดกลิ้นตรงนี้ โอเค ทุกคนอัปเดตของให้ทุกคนได้ดูกิจกรรมที่อัพเข้ามาใหม่เหมือนไอ้กิจกรรมสุ่มตั๋วแดงครบ220ใบทุกคนมันจะยังไม่มานะที่มันเป็น rate up ครับผมนะตอนนี้มันยังไม่มาทุกคนมีพิกอตเข้ามาแทน แล้วก็มีกิจกรรมสำรวจเขาบงกชทั่วไปและสำหรับใครอยากจะจัดเป็นกระบองเหล็ก UR ก็สามารถจัดได้ทุกคนแต่ผมไม่แนะนำนะให้จัดนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยอาจจะเล่นได้ไม่นานมากครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีเจ้ากระบองเหล็ก UR ร่าง 2 เข้ามาจะดีกว่านะครับผมนะตรงนี้ก็ส่วนมากที่อัพมาเป็น rate up ไอ้นี่มากกว่าเป็นการเปิดตั๋วม่วงสะสมมากกว่าทุกคนซึ่งที่1ก็เป็นคุณบิ๊กนะล่อไป200กว่าใบ ตึงๆและคือตอนนี้ทุกคนผมก็กำลังเก็บทรัพยากรไว้ทำไอ้เจ้า quest เกลวินอยู่ครับผมนะในการอัพเอาเฉพาะปวมเนี่ยทุกคนขึ้นไป3ดาวนะคือตอนนี้ผมก็เน้นทำอยู่ทุกคนให้มันผ่าน quest นี้นะครับผมนะซึ่งที่ขาดหลักๆน่าจะเป็นพวกชิปกับไอ้พวกนิวเคลียสเนี่ยทุกคนคือมันหาค่อนข้างยากมากๆครับผมนะตรงนี้ก็ต้องฟาร์มกันไปในแต่ละวันทุกคนค่อยๆฟาร์มกันไป กดไซตามะหน่อยวันนี้ลุยกันไปไซตามะน้องชายพี่ไปมีตั้ง60อันโอ้โหไอ คือตอนนี้ไอที่มันผ่านได้ทีละ30อันเนี่ยมันยังไม่มาทุกคนต้องรออัพเวลไปก่อนตอนนี้มากสุดน่าจะทีละ10อันนะครับผมตรงนี้แล้วก็ป่องม่วงเนี่ยผมดองไว้ก่อนทุกคนอาจจะไปลงตอนเวล50ดีกว่าเพราะว่ากิจกรรมป่องม่วงเนี่ยเหมือนต้นเดือนจะไม่มี <laughs> เหมือนต้นเดือนจะไม่มีทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอเอาไปลงกับไอตัวที่เป็นท้าสู้ราชาชั้น50ละกันนะครับผมนะเพื่อพลังก็จะเด้งขึ้นมาบ้างทุกคนผมเลยยังไม่ได้ดองของไอกระป๋องม่วงไว้ลงกิจกรรมนะเพราะว่าเหมือนที่ผมเช็คจากทาง GM นะทุกคนไอกิจกรรมป๋องม่วงเนี่ยเดือนหน้ายังไม่มานะครับผมนะจะเป็นมาเป็นกิจกรรมที่แบบว่าไม่ใช้กระป๋องม่วงแทนทุกคนเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็นการท้าสู้กับเซิร์ฟเวอร์ตรงข้ามมากกว่าเป็นเน้นทีมแบบว่าอะไรวะเหมือนจัดเวลาทุกคนตีแย่งกล่องกันมากกว่านะกิจกรรมที่จะเข้ามาในเดือนหน้านะครับผมนะก็เลยคิดว่ากระป๋องม่วงเนี่ยอาจจะต้องใช้ไปก่อนแล้วค่อยดองกันอีกทีตอนช่วงกลางเดือนเผื่อกิจกรรมมันจะเข้ามาช่วงกลางเดือนนะครับผม โอเคได้กุญแจไหมโอเคได้กุญแจเปิดไปเลย เปิดไปเลยกุญแจฟึบไปโอเค ขอกล่องสีทองเฟี้ยวๆ ขอกล่องสีทองเฟี้ยวๆยัดไป กล่องทองหุ้ยได้เป็นเศษ UR ด้วยนะทุกคนนะเห็นผมบอกแล้วมันดีมากทุกคนตรงเนี้ย อ่ะใส่ไปรุสนามะขอไม่ซ้ำซ้ำหนึ่งโอเคโอเค โอเคสวยอยู่สวยอยู่โอเค โอเค โอเคเลยโอ้โหแม่งซ้ำสอง ไม่เป็นไรถือว่าดีทุกคนถือว่าดีตรงนี้อ่ะเปิดไปตรงนี้ซัดไปโอเคถือว่าดีอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูว่าวันนี้เราอัพตัวละครกันไปยังไงบ้างทุกคนซึ่งตัวละครผมก็เหมือนเดิมเลยวันนี้ที่เพิ่มมาจะเป็นโซนิก3ดาวทุกคนที่ตอนนี้คือทีมผมเนี่ย3ดาวจะครบทุกตัวแล้ว นอกนั้นก็จะกำลังจะทำให้ขึ้น4ดาวทุกคนนะซึ่งตัวละครแรกที่ผมจะทำขึ้น4ดาวก็น่าจะเป็นพวกตัวละครที่มันมีเศษเยอะๆอย่างพวก G นอตเนี่ยทุกคนมาสามารถหาเศษง่ายนะผมก็ทำ G นอตไปขึ้น3ดาวไปก่อนนะครับผมตรงนี้อ่ะไปแลกเศษกันมารับกันไป ฟึบขอแลกเศษหน่อยแล้วกันเอาเป็นเศษฝั่งฮีโร่อันนี้เป็นกล่องสูงผมนะเอาเศษฝั่งฮีโร่มาก่อนทุกคน ยัดไอ้เจ้า G นอตขึ้น4ดาวไปก่อนเพราะว่า G นอตเนี่ยทุกคนเศษมันค่อนข้างหาง่ายผมนะสามารถไปแลกในร้านค้าได้ แล้วก็มีแจกด้วยทุกคนจากการ login รายวันนะผมตรงนี้ไม่ใช่ login รายวันดิเขาเรียกว่าสะสมชั่วโมงในการฟาร์มรายวันและตัวต่อมาเอาเป็นด้วงแล้วกันทุกคนเพราะตัวนี้ผมเปิดได้ซ้ำมา มันเลยทำให้เรามีเศษมันค่อนข้างเยอะโอเค เฟี้ยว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 ตรงนี้ อัปเดตกันไปอันนี้มีแพ็คอะไรให้กดไหมไม่มีครับผม วันนี้ก็น่าจะกิจกรรมประมาณนี้เลยทุกคนนะสำหรับในวันที่8ทุกคนกิจกรรมประมาณนี้เลยมาถึงไฮไลท์หลักของเราทุกคนการเปิดวงล้อดีที่สุดที่ผมอยากได้คือหีบเลือกหินทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยสามารถประสานกาโร่ได้อย่างไวทุกคนขอสักหนึ่งกล่องจะดีที่สุดตรงนี้อ่ะเปิดPS2โอ้โหแม่งเอ้ย กราฟดาวตัวสะพายคือถ้าไม่เด้งเป็นเพชรเนี่ยจะถือว่าดีทุกคนโอ้โหพอกูพูดว่าไม่เด้งเป็นเพชรถือว่าดีเพชรแม่งเด้งมันเลย โอ้โหแล้วกูได้2เพชรติด อันนี้คือโคตรเกลือทุกคนโอ้โห เฮ้ย เอาดีๆพี่ เอาดีๆผมขอร้องอ่ะน้องชาย เฮ้ยขอร้องว่า เอาดีๆขอกล่องเลือกได้ไหมไอ้เหี้ยเรามันมา โอ้โหของแท้ เฮ้ยทุกคนถ้าเกิดผมจะมีโอกาสได้กาโร่แบบไวมากๆเลยนะ เอ้ยทำเป็นเล่นนะทุกคนผมอาจจะได้กาโร่แบบไวมากๆพร้อมกับเกโรเกโร่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นจริงๆทุกคน ผมอาจจะได้2ตัวพร้อมกันด้วยอ่ะ ทรงแม่งมาแล้วครับเท่ากับผมขาดหินฮีโร่1เม็ดทุกคนนะตอนนี้นะผมขาดหินฮีโร่แค่1เม็ดในการประสานกาโร่ UR ทุกคนโอ้โห เอาว่ะเซิร์ฟเวอร์นี้ถือว่าดวงมาใช้ได้เลยครับผม ฟึบไปโอ้โหแม่งเอ้ยตัวแดงโอเคตัวแดงได้อยู่ทุกคนขอเหอะ2กล่องสุดท้ายขอเหอะขอกล่องเลือกอีกสักอันจะดีมากกล่องเลือกสักอันนึงฟึบ แม่งเอ้ย เป็นเศษอุปกรณ์สีส้มโอเคไม่เป็นไรทุกคนถือว่าได้อยู่อย่างน้อยก็ได้อยู่ทุกคนตรงเนี้ยเรามีกล่องเลือกทั้งหมด2อัน คือไม่ว่าเราจะทำเป็นกาโร่หรือโซนิกทุกคนเราทำได้ก่อนแน่นอนเลยคือสมมติถ้าผมไปเกลือเกโรเกโรใช่ไหมเท่ากับผมจะมีหินปีศาจเยอะผมก็สามารถประสานโซนิกได้เฮ้ย หรือเราจะประสานโซนิกก่อนเล่นคู่กับเกโร่แต่คือกาโร่มันดีกว่าโซนิกไงณจุดนี้นะแต่คือกาโร่เนี่ยเราอาจจะยังทำไม่ได้เพราะเราจะขาดหินฮีโร่1เม็ด คิดกันไปก่อนทุกคนภาวนาเลย GM นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือฟังคลิปเต๋าเชอยู่ กิจกรรมหน้าผมขอกล่องเลือกหินสักหนึ่งกล่อง มาในกิจกรรมได้ไหมครับ ถือว่าผมขอนะครับ ผมจะตั้งใจโปรโมทคลิปให้เลย ผมจะตั้งใจโปรโมทคลิปไปเลยทุกคนส่วนดาวม่วงเลยทุกคนมันรอเวล50ในการฟาร์มนะสำหรับดาวม่วงนะทุกคนนะ ขอจริงๆ GM นะ กิจกรรมหน้านะ ผมขอเฮ้กล่องเลือก UR มาให้ผมหน่อยนะครับผมนะสักหนึ่งกล่องจริงๆ ให้ผมทำอะไรก็ได้ใช้ตั๋วม่วงสักไม่ใช่ใช้ตั๋วม่วงดิใช้กระป๋องม่วงสัก 4-5,000 กระป๋องก็ได้ทุกคนตรงนี้ แล้วก็พิกอต UR แนะนำว่าข้าม <laughs> ส่วนตัวผมแนะนำว่าข้ามนะครับผมนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยทุกคนช่วงตัว return เนี่ยไม่แนะนำให้จัดนะครับผมนะตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้างเปลืองทุกคนแล้วก็ตัวดำเนี่ยถ้าผมซื้อครบรอบนี้ก็จะมีทั้งหมด76ใบ ก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนใช้ได้เลยและแพ็คเพชรอื่นก็ยังไม่ได้เข้ามาทุกคนก็จัดสรรทรัพยากรกันดีๆนะครับผมนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนทุกคน ประมาณนี้ทุกคนในการอัปเดตวันที่ 8 ในเซิร์ฟเวอร์ 700 ผมนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นการช่วยเหลือกันในคลิปต่อไปกันด้วยทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ